ถุงมือสีเหลืองๆเนี่ยนะครับ จับได้แน่นอนนะครับเนี่ยงานเชื่อมเดี๋ยวเราเชื่อมร้อนๆเนี่ยก็คือจับได้แน่นอน นะครับ ไม่ต้องห่วงว่า ซื้อไปแล้วเราจะจับงานร้อนๆไม่ได้นะครับ นะครับ งานร้อนๆเชื่อมมันนี่ก็คือสามารถจับได้เลยนะครับถุงมือเหลืองๆเนี่ยใช้ดีนะครับเชื่อผมใช้ดีแน่นอนเลยอันนี้นะครับก็มันจะเป็นสองชั้นอยู่นะครับด้านหน้านี้แล้วก็ข้างไหลก็จะมีข้างในก็จะมีซับในอยู่แล้วก็มีตีนตุ๊กแกติดตัวนี้ อันนี้ใช้จนเก่าใช้จนเปื่อยนานแล้วนะครับก็ใครสนใจแบบนี้นะครับ